สวัสดีค่ะ สวัสดีจากออสเตรียพบกับบีอีกแล้ว
Wo haben wir meine Pulver mitgenommen?
Ja.
Super, danke.
Pulver Bille.
Ja,
Du nimmst zwei Bille zu Hause.
Ja, immer.
เอาละจ้ะเพื่อนๆ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้บีก็อยู่ที่วีนค่ะ กำลังจะเดินทางไปที่สต็อกเกอร์เรานะคะ วันนี้เราก็มีหลายอย่างที่เราต้องทำนะเพื่อนๆ วันอาทิตย์นะคะ พากันป่วยแฟนบีนะคะ ป่วย ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ อยู่แต่บ้านบีเองก็ไม่ได้ทำวิดีโอเนาะ เพราะว่าไม่รู้จะทำวิดีโออะไรนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันจันทร์นะ พวกเราก็มีงานทำหลายอย่างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าพวกเราจะไปทำอะไรกันบ้างนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะกำลังจะพากันนะคะ ไปซื้อยาก่อนนะคะ เพื่อนๆคะ
Was? Was?
สองคนผัวเมียดู
Für zwei Tage.
สองคนผัวเมียนะคะ ยานี่แบบว่าเป็นถุงเลย
Ein Feiertag, der
ตอนนี้นะ คะก็พากัน มาเอายานะ
vor uns steht, der in Aussicht steht.
คะที่เฮา สัตนะคะ
Halloween ist vorbei
หรือ ว่า
und jetzt.
ที่อนามัยนะเพื่อนๆดูนะคะ ยาของเราวันนี้สองคนผัวเมียนะคะ เอ่อ <laughs> กินเป็นปี นะคะ ก็มาเอาที่นี่นะคะมันง่ายคือมันไม่ต้องใช้ใบสั่งยานะคะ จากทางโรงพยาบาลนะ เพราะว่าเรามีประวัติที่นี่แล้วนะคะ ก็วันนี้ซื้อทั้งเอ่อซื้อยาเนี่ยหมดไปประมาณหนึ่งร้อยกว่ายูโรนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ สามสี่ พันนะ อันนี้เฉพาะแค่ซื้อยานะเพื่อนๆ ก็ตอนนี้นะคะเราก็ซื้อยาเสร็จแล้ว เดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปซื้อน้ำผึ้งต่อเนาะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ เราแวะมาที่เมืองนี้แล้วนะคะ เราก็เลยจะต้องแบบแผนนะคะว่าเราจะทำอะไรบ้างนะคะ เพื่อที่ไม่ให้เป็นการนะคะเสียเวลาเสียน้ำมันค่ะเพื่อนๆ นี่ วันโฮนิก
Bitte, ja, und der muss doch eigenes Konto abweichen,
Genau, das ist, das endet auf zwölf einundsechzig.
Ja, richtig.
มาจ้ะ ตอนนี้เราก็มาที่บ้านลูกชายนะคะ ฮัลโหล มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่อพาร์ตเมนต์แล้วค่ะเพื่อนๆ กลับจากคุยกับลูกชายเสร็จนะคะ อันนี้เป็นยานะคะที่เราสองคนนะคะ ไปเอาที่อนามัยนะคะ หนึ่งกระสอบนี้ไม่เกินจริง <laughs> นะคะ ก็คือได้มาเยอะเลย ทำไมบีถึงต้องไปเอายามาเยอะนะคะ เมื่อก่อนเนี้ยบีอยู่ที่สต็อกเกอร์เรานะคะ เวลาที่บีไปเอายามันก็จะง่ายนะคะ เราก็สามารถที่จะไปเอาได้บ่อยๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราย้ายเข้ามาอยู่ในวีนนะคะ มันก็ค่อนข้างที่จะไกลกันนะคะ ขับรถก็ค่อนข้างที่ไกลนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่บีไปนะคะ บีก็จะนะคะ ไปเอามาทีละแบบเบิ้ลเลยนะคะ เป็นแบบสองรอบไปเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องไปบ่อยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เอ่อมันดูเยอะใช่ไหมคะ เพราะว่ามันมี มันมีเป็นแบบวิตามินด้วยนะคะ อันนี้มันเป็นเขาเรียกอะไรน้ำมันตับปลาเนาะ แฟนบีเขาทานนะคะ แล้วก็ส่วนยาของบีน่ะ บีก็ไปเอามาแค่สองตัวนะคะ ส่วนแฟนก็มียาด้วยเหมือนกัน แล้วก็จะมีพวกขมิ้นนะคะ เป็นขมิ้น เป็นซีลีนนะคะ อันนี้ที่เราที่เราสองคนนะคะ กินเสริมไปนะเพื่อนๆ ค่ะ แล้วก็ อืม เราไปที่สต็อกเกอร์ราวแล้วนะคะ ที่นู่นเขาก็จะมีน้ำผึ้งนะคะ เป็นน้ำผึ้งแท้ขายนะ บีก็จะซื้อมาด้วยเลยนะคะ เพราะว่าเราไปแล้วนะ เพื่อเป็นการประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็ เอ่อ ไปแล้วนะคะ ก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะ บีก็ซื้อมาที่ สองกระปุกนะคะ กระปุกนี้ตกอยู่ที่กระปุกละ สิบสอง ยูโรนะคะ เพื่อนๆมองสีอาจจะต่างกันนะคะ อันนี้เป็นน้ำผึ้งป่า อันนี้เป็นน้ำผึ้งของดอกไม้นะคะ มันก็เลยสีแตกต่างกันนะคะ เอาละค่ะ ยาเนี่ยบีก็ไปสั่งมาอย่างละสองนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่า เอ่อ เวลาที่ไปทีนึงอะค่ะ มันเป็นการประหยัดเวลาเราซื้อมา มันก็กินได้แบบทีนึงก็สองเดือนเลยอะไรอย่างนี้นะคะ จะได้ไม่ต้องไปบ่อยนะคะ ก็จะมียาความดันของแฟน แล้วก็ เอ่อ โพสทัสตา นี่มันคือยาแก้มะเร็งต่อมลูกหมากนะบีว่านะคะ น่าจะเข้าใจถูก ส่วนของบีนะคะ บีก็กินยาที่ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ควบคุม ฮอร์โมน ควบคุม เอ่อ มะเร็งนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็น เอ่อ ยารักษาเส้นประสาทค่ะเพื่อนๆ เอาละค่ะ พี่ๆเพื่อนๆใหม่ๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามช่องของบีนะคะ ก็อาจจะ เอ่อ งงอยู่นะคะ ว่าทำไมบีจะต้องกินยาเยอะขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวบีจะเล่าย้อนไปให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ได้ฟังกันเนาะ เพราะว่าบางคนที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะคะ ก็อาจจะไม่รู้เมื่อประมาณ สี่ ปีที่แล้วนะคะ บีเป็นมะเร็งเต้านมนะคะ บีป่วยเป็นมะเร็งเต้านม แล้วบีก็มารักษาตัวอยู่ที่ออสเตรียนะคะ โดยการให้คีโมทั้งหมดนะคะ แปด เข็มนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังไปให้ยาอยู่เรื่อยๆนะคะ เป็นการให้ยาแบบ Antikörper นะคะ ก็คือการรักษาแบบต่อเนื่องนะคะ บีจะต้องไปหาหมอนะคะ ทุกๆสามอาทิตย์ค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ แล้วก็ แล้วก็การให้คีโมของบีนะคะ ก็ให้คีโมทั้งหมด แปด ครั้งผมนี่ร่วงนะคะ เมื่อก่อนนี้บีผมยาวนะ ตอนนี้เป็นผมที่ขึ้นมาใหม่นะคะ และยาสองตัวนี้นะคะ ที่บีบอกก็คือบีจะต้องกินนะคะ ทุกวันนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นยารักษาเส้นประสาทนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ ทุก Subscribe นะคะ ที่ กดนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ <laughs> กดให้บีด้วยนะพี่ๆเพื่อนๆเนาะเพราะว่าอยู่นี่อะค่ะมันก็ไม่มีเพื่อนนะคะเราก็ทำวิดีโอนะคะได้คุยกับพี่ๆเพื่อนๆเนาะเหมือนเราได้แลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะตอนนี้นะคะบีก็เอ่อ กลับมาถึงที่บ้านแล้วนะคะส่วนแฟนของบีนะเขาก็ไปทำงานต่อนะคะก็เดี๋ยวบีจะไปช้อปปิ้งนะคะจะไปซื้อต้นหอมผักชีค่ะแล้วก็จะกลับมานะคะทำข้าวต้มไว้รอแฟนเพราะว่าแฟนนะคะเมื่อวานนี้นี่คือป่วยนะคะน่าจะเป็นอาหารเป็นพิษนะคะไม่ได้ทานข้าวแล้วก็แกบอกว่า ยังไงอะท้องไส้มันยังไม่ค่อยดีนะคะบีก็เลยเดี๋ยวจะทำข้าวต้มนะคะเอาไว้ให้แฟนเวลาที่เขาหิวก็จะได้ค่อยๆทานไปเพื่อที่แบบเขาเรียกอะไรอะคะไม่ให้ท้องมันว่างเนาะพี่ๆเพื่อนๆก็เดี๋ยวนะคะบีจะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะไปช้อปปิ้งกันนะคะ ฮัลโหล มีจะ อันหนึ่ง ผักชีอันหนึ่งหนึ่งสี่เก้า หนึ่งเจ็ดเก้าแล้วก็ ซาตัวไหน อีกอันหนึ่ง อันนี้สามยูโรนะคะ ฮัลโหลฮัลโหลทำไมมาเร็วจังเลย
Ui, Danke, Schatzi.
ไปช้อปปิ้งมา Warte, warte, was ist mit dir? ไป Was noch nicht runter?
Ne?
โอเค เพื่อนๆ เมื่อกี้เราไปช้อปปิ้งมานะคะ <laughs> แฟนบีกลับมาแล้วกลับมาเร็วจังเลย เดี๋ยวบีจะพาน้องหมานะคะ ลงไปข้างล่างก่อนนะคะ ลงไปข้างล่างแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นมาโอ้ยแล้วก็จะมารีวิวนะคะ ของที่บีไปซื้อมานะ แล้วก็จะมาทำข้าวต้มให้แฟนนะคะ โอเค wir gehen runter einmal อึ๊บ ไปโทนี่ was machst du ไปทางนี้ขึ้นเออไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ <laughs> มานี่ไหน ไหน Komm her.
ไปมานี่มา เสร็จยัง เสร็จแล้วนะ ไป ไหน มามามาเร็วๆ ไป โอ้ยเนาะไป <laughs> ชอบ ตอนนี้นะคะเราก็ได้พาน้องหมานะลงไปเดินแล้วนะคะ ตอนนี้นางก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะดู <laughs> มาจากเพื่อนๆ เดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆนะคะมา รีวิวนะคะว่าบีซื้ออะไรมาบ้างนะคะ มา นี่ค่ะที่บีซื้อมานะ มันก็จะมี ผักชีนะคะ มีผักชีลาว ผักชีไทย แล้วก็มีสาระแหน่นะคะ แล้วก็มีเกาลัดนะคะ บีซื้อเกาลัดมาด้วย ข้าว นะคะ แล้วก็มีเนื้อหมูค่ะ แล้วก็จะมีเอ่อมะม่วงสองลูกนะคะ มันลดราคาบีก็เลยซื้อมา แล้วก็มี ลูกพลับนะคะ ลูกละหกสิบเก้าเซนต์นะ บีก็เลยซื้อมานะคะ ไปร้าน เอ่อซื้อผักชีใช่ไหมคะ บีก็เลยซื้อพริกนี่นะคะ มาลองชิมดู พริกเดือยไก่นะคะ ไม่รู้ว่ามันจะเผ็ดไหมนะเพื่อนๆ ราคาค่อนข้างสูงนะเนี่ยสามยูโรนะคะ แล้วก็มีขนมซื้อดอกไม้มาด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันนะคะ ให้กับห้องเนาะของเรา <laughs> โอเคค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ คนป่วยนะ เวลาที่เราป่วยเขาก็ดูแลเรานะคะ เวลาที่เขาป่วยเราก็ดูแลเขานะคะ ทานข้าวต้มแล้วก็น้ำชานะคะ ก็จะได้ทานยาแล้วก็นอน ส่วนคนนี้คืออะไรคะ <laughs> Alles gut? หืมหืม โอ้ Alles okay. อือหือ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะของบีที่ว่าทั้งวันนะคะบีทำอะไรบ้างนะคะ ก็มีเรื่องที่ต้องให้ทำเยอะนะคะ เกี่ยวกับการเดินทางมันก็เลยแบบว่าใช้เวลานะคะ ข้าวต้มนะคะ เวลาที่เราป่วยเนาะมันก็จะเป็นอะไรที่กินง่ายนะคะ แกก็จะกินบ่อยๆนะคะ กินน้อยแต่กินบ่อยๆ บีก็ทำไว้ให้เลยนะคะเผื่อเวลาถ้าแกหิวแกก็จะได้กินนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ก็วันนี้นะคะก็ทำงานหลายอย่างมากๆเลยนะคะ บีก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่แวะเข้ามาชมวิดีโอนะคะ ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้บีด้วยนะคะ วันนี้นะคะบีก็เสร็จภารกิจของบีแล้วนะคะ ตั้งแต่เช้านะไปเอายานะคะ ไปช้อปปิ้งซื้อของ ตอนนี้นะคะกลับมาแล้วก็ทำข้าวต้มนะคะ ให้แฟนและเรียบร้อยเสร็จธุระของบีแล้วนะพี่ๆเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะบีก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามบีนะคะ มันเป็นกำลังใจนะคะในการเอ่อทำวิดีโอนะคะบีก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามา คอมเมนต์นะคะ ทุกๆคอมเมนต์นะบีก็ได้อ่านนะคะ อ่านทุก ก็ถ้าเกิดว่าบีนะคะไปที่บ้านใหม่นะคะบีก็จะอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ได้ดูว่า เออเราทำบ้านนะคะ กันไปถึงไหนแล้วนะคะ เมื่อไหร่เราจะได้เข้าอยู่อะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะบีก็ต้องขอตัวไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้บีไปแล้วค่ะ สวัสดี Auf Wiedersehen ดูนะคะ ดูนะคะ ดู สบายเกินไปหรือเปล่า ดู กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ